ดูปากน้องณัชชาชัดๆอีกครั้ง เปิดภาพล่าสุดน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ สาวน้อยที่ฝันอยากไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ โด่งดังจากวลีติดหูนะครับ ดูปากณัชชานะคะสำหรับสาวน้อยมากความสามารถน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบที่เคยมีผลงานผ่านทางรายการช่องสามเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเธอเรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ เพราะเป็นทายาทของคุณพ่อบ๊อบนะครับ หรือบ๊อบบดินทร์พิธีกรและผู้ประกาศข่าวคนดังนั่นเอง ล่าสุดนะครับคุณแม่ของน้องณัชชาได้ลงเรื่องราวของลูกสาวคนเก่งผู้มีความฝันที่อยากจะไปเรียนที่ต่างประเทศ หลังจากช่วงนี้มีกระแสข่าวกลุ่มคนจำนวนหนึ่งนะครับเริ่มคิดที่จะอยากย้ายไปต่างประเทศนะครับจนตั้งกลุ่มขึ้นมาจนมีสมาชิกไปแล้วนะครับรวมกว่า ห้าแสน คน โดยคุณแม่เล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วสักพักแล้วนะครับครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ชอบให้ลูกสะท้อนความคิดและเริ่มฝึกออกแบบชีวิตด้วยตัวเอง โดยมีพ่อแม่เป็นผู้ประคอง มีอยู่วันหนึ่งลูกสาวคนโตวัย สิบสอง ชั้นม หนึ่ง เดินมาบอกพ่อกับแม่ว่าหนูอยากลองสมัครเข้า Boarding High School ที่ต่างประเทศ เหตุผลก็คือหนูก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากไปตั้งแต่ม.ปลายเลยหรือเปล่า ไม่ได้ไปตอนม.ปลาย หนูก็อยากไปตอนที่มหาลัยอยู่ดี ถ้างั้นหนูขอลองสมัครตั้งแต่ High School เพราะรู้ว่าขั้นตอนมันค่อนข้างยากและเยอะพอสมควร ถ้าหนูได้หรือหนูไม่ได้เนี่ยหนูจะตัดสินใจอีกทีว่าจะย้ายไปหรือไม่นะครับ แต่ process การสมัครนี้จะมีประโยชน์กับหนูตอนสมัครมหาวิทยาลัยมาก เพราะหนูจะได้เตรียมตัวล่วงหน้าได้ถูกต้อง ว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรเลือกอย่างไรและเลือกที่ไหนที่จะเหมาะสมกับตัวเองที่สุด ค่าสมัครโรงเรียนหลักพัน แต่ประสบการณ์ที่หนูได้เนี่ยจะประเมินค่าไม่ได้นะครับ แน่นอนว่านะครับลูกรู้จุดอ่อนของพ่อแม่ ถ้าพูดถึงประสบการณ์จากขั้นตอนการลงมือทำมากกว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พ่อแม่คู่นี้ก็คงจะไม่กล้าปฏิเสธลูกจริงไหมครับ ถ้าติดตามเราจะรู้ดีเราสร้างความพร้อมให้ลูกๆทุกคนเป็น global citizen พวกเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตและออกแบบชีวิตตัวเองได้ เพียงแค่พร้อมที่จะปรับตัวอยู่ที่ไหนบนโลกก็ได้ แต่เขาต้องเป็นคนเลือกเอง พ่อแม่อย่างเรามีหน้าที่แค่เฝ้ามองอยู่ที่บ้าน และนี่แหละเราเลยส่งลูกไปคุยกับทีมปรึกษาทางด้านการศึกษานะครับ เพราะว่าพ่อแม่อย่างเราก็มีประสบการณ์ด้านนี้ค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็วันแรกที่เราเปิดประเด็นเรื่องการเรียนต่อเนี่ยก็ได้คุยกับทางสถาบันนะครับ ผู้ปั้นเด็กเอเชียมานับไม่ถ้วนนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยเราได้ยินคำถามมากมายให้กับลูกเราได้สะท้อนความคิดและทบทวนคิดว่าตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยจะไปเรียนต่างประเทศทำไมนะครับ ไปเรียนเพื่ออะไร สิ่งที่คิดว่าจะได้คืออะไร และสุดท้ายแผนชีวิตในระยะยาวที่อยู่ในหัวตอนนี้คืออะไรนะครับ และไม่คิดว่าจะได้ยินจากเด็กวัย สิบสอง คนนี้นะครับ น้องณัชชาเนี่ยก็บอกว่าการเรียนที่โรงเรียนดีๆ มหาวิทยาลัยดีๆ ก็เหมือนเป็นจุดรวมคนเก่งจากหลากหลายประเทศ เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความคิดและเรียนรู้กับคนเก่งเหล่านั้น มี connection ที่หลากหลาย แล้วหนูก็อยากจะทำงานดีๆ ท้าทาย และสุดท้ายนะครับ หนูจะกลับมาทำงานเพื่อประเทศไทยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะครับ เวลาผ่านไปเหมือนโกหกน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบเริ่มโตเป็นสาว แต่ความคิดของเธอก็พัฒนาขึ้นไป น่าปลื้มใจกับความคิดของเด็กคนนี้จริงๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม